มาพูดกันถึงเรื่อง January Effect กันก่อนนิดนึงนะครับของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ผมว่าสถิติของเดือนมกราคมของ เอส แอนด์ พี ไม่ค่อยดีนะครับ โดยเฉพาะ สี่ ปีหลังสุดนะฮะ ปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ติดลบมหาศาลนะฮะ นะครับ ก็โดยเฉพาะปีที่แล้วมกราคมก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรเดือดเลยนะครับ เดือดมากๆนะครับ แล้วก็เอ่อแต่ว่าพอไปเช็คดู บางปีมันก็บวกเยอะนะ บางปีมันก็บวกเจ็ด บวกห้า บวก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าดูจากเนี้ยสิบปีมันติดลบไปถึงหกปีอ่ะ ไม่ได้สิบปีด้วย สิบเอ็ด ปี นะครับ ติดลบหกปีเป็นบวกแค่ห้าปีเอง เพราะฉะนั้นสถิติ January Effect กับตลาดหุ้นอเมริกาเฉยๆ ดูทรงแล้วไม่ได้ไม่ได้ดีเด่มาก เอาจริงๆนะครับ เฉยๆนะฮะ นี่คืออเมริกานะ แต่ถ้าไปดูของตลาดหุ้นไทยเนี่ย เราจะบอกว่า โอ้โห January Effect เป็นช่วงเวลาที่ดีๆของเรานะครับ เดือนมกราคมเรามักจะมีผลตอบแทนเป็นบวกนะครับ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราติดลบไปเพียงแค่ สาม ปี คือปี ปีโควิดอ่ะ ปีมกรานะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบสี่ ไม่รู้ปีอะไรนะฮะ แล้วก็ปีที่แล้วนะครับ ติดลบนิดเดียวเองที่เหลือเป็นบวกนะครับ เฉลี่ยแล้วเราบวกถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราคาดหวังได้เรื่อง January Effect กับหุ้นไทย โดยเฉพาะปีนี้ตลาดหุ้นไทยมันก็มีประเด็นบวกเยอะนะ จีนเปิดประเทศเอ่ย เรื่องเลือกตั้งเอ่ย อะไรก็ว่าไปนะครับ งั้นเดือนมกราจะเป็นเดือนที่ดีของเรานะครับ คิดว่านะฮะ นะครับ ถัดมา ถัดมานะฮะ ถัดมาคือถ้าเราไปดูภาพนี้นะครับ ก็คือผมไปดูภาพเอาการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย ในเดือนมกราคมเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำใจก็คือวันแรกนะครับ เฉลี่ยแล้วลงเกือบทุกปีอะ <laughs> วันแรกมักจะลงนะครับ แล้วลงเยอะนะ ลงกันทีนึงก็สิบกว่าจุดอะเออเนี่ยก็เฉลี่ยออกมาแล้วลง สิบห้า จุดนะครับ ใน สิบ ปีที่ผ่านมาวันแรกนะครับ ถือว่าหนักหนาสาหัสครับ แต่ถ้าลงลงมาแล้วก็เป็นโอกาสให้เราเข้าซื้ออยู่ดีนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็ January Effect ใช่ป่ะ ลงมาแล้วก็ขึ้น ทำไมมันถึงวันแรกต้องมักจะลง โดยปกติแล้วมันมีสถิติ ค่าสถิติก็คือ แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนด มันมักจะขายวันแรก แต่ผมบอกได้เลยว่าปีนี้คงไม่ขาย เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ ก็ทำเคยทำตารางนี้ เอาตารางของ Trinity มาให้ดูใช่ป่ะ ว่าผลตอบแทนที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ เมื่อเทียบกับ เอ่อ ปีหนึ่ง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย ต้นทุนเฉลี่ยเราถือกันเข้าไปถึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับ แล้ว January ปีนี้นะครับ Index มันน่าจะประมาณสักพันพันหกร้อยตอนนี้มันอยู่ที่พันหกร้อยเท่าไหร่อะ Set Index นะครับ ก็พันหกร้อยหกสิบแปดมันก็ยังขาดทุนอยู่ว่าขาดทุนอยู่เปอร์เซ็นต์เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสที่เขาจะเทขายกันวันแรกมันมีค่อนข้างน้อยแล้วคนส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ขาดทุนกัน สองเปอร์เซ็นต์ หรอกคนที่ที่ซื้อ แอล ที เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด ขาดทุนกัน สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไปซื้อกันตอนปลายปีใช่ป่ะปลายปี Set Index ตอนนั้นมัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท นะครับเอาขอไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทไปซื้อตอน high ของปี สองพันสิบเจ็ดไงคือปลายปีเพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วคุณจะต้องโดนกัน ก็เชื่อว่าแรงขายของ แอล ที เอฟ มันก็ลงไม่ได้เยอะหรอกคงไม่ได้เยอะมันก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวกดดันมากก็ได้แต่ว่าไอ้ที่ผมบอกว่าเป็นเค้าลางไม่ดีตอนนี้มันก็คือ basis นะครับค่า basis ระหว่างตัว Series H สองสาม เนี่ยนะเทียบกับ Set ห้าสิบ อ่ะมันมันไม่งาม นะครับมันบวก สองจุดหก มันเยอะไป ดูดิ มันเยอะไปทั้งๆที่มันต้องอยู่ตรงเนี้ย คุณคิดเอาเองดิ ทั้งที่มันต้องอยู่แถวเนี้ย ลบ หกจุดห้า เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย แต่ตอนเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะต้องมีสวิงลงวันนี้สูงมากนะครับ ก็ผมก็เลยพอดูสถานการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมก็เลย ก็ยิงเข้าไปในห้อง line เท่าที่เราจะยิงได้เท่าที่เขามีคนถามมา ก็ปิด ปิด long แล้วก็เปิด short ทำกำไรระยะสั้น ส่วนเปิด short แล้วเดี๋ยวจะกลับไป long ไหมเดี๋ยวดูว่ากันอีกทีนึงแต่วันนี้คงได้กำไรจากการ short อะนะ ไม่รู้จะได้กำไรเยอะมากไหม แล้วก็ เป็นไปอย่างที่คาดหมายเลยใช่ปะบันไดเก้าขั้นนะครับผมก็บอกแล้วว่าเมื่อวันพฤหัสอ่ะมันแปลกๆมันลาก เซ็ต ห้าสิบ ขึ้นมา มากผิดปกติ ลาก เซ็ต ห้าสิบ ขึ้นมาก่อนลาก เซ็ต ห้าสิบ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บดึงให้ Series H ขึ้นมา คือ Series H มันต้องขึ้นตาม เซ็ต ห้าสิบ อยู่แล้วแต่สังเกตว่า Series H ตอนแรกอะติดลบแค่ลบลบลบสามจุด พอ เซ็ต ห้าสิบ ถูกลากขึ้นไปมันก็เลยกลายเป็นลบเจ็ด เข้าใจป่ะเออ เพราะนั้นลาก เซ็ต ห้าสิบ ปุ๊บเดี๋ยว Series H พอลบเจ็ดอย่างเงี้ยมันอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันจะต้องบีบเข้ามาหาอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับเสร็จปุ๊บผมบอกเมื่อวันศุกร์ว่าอะไรเออบอกเมื่อเช้าวันศุกร์ว่าอะไรถ้าเป็นผมเดี๋ยวผมจะไปดัน เดลต้าครั้งสุดท้าย แต่ผมตั้งใจว่าผมจะดันตอนเปิดปีใหม่นะแต่ไม่เป็นไรหรอกดันตอนนี้ก็ได้เหมือนกันแหละนะครับดันเดลต้าดันเดลต้าขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเองได้มีเปิด position short เยอะๆ short sell ในในต้นทุนที่สูงได้ ดันขึ้นไปก่อน แล้วก็เตรียมเปิด short ทั้งใช้ short block trade short ในตัว เอ่อ short ในตัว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 อะไรดีวะตัวเดลต้าเองนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเอ่อ Series H เนี่ยมัน เกิดเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับโดนดันขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าได้ sentiment ว่าเดี๋ยวเดลต้าเข้าเดี๋ยวซีรีส์ H จะต้องเป็นบวกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณจะสังเกตได้เลยว่า bid offer มันเหมือนแบบมีการล็อกราคาไว้อะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะ long ที่ต่ำได้ ใครที่อยากจะมา long อ่ะคุณโดนฟันต้นทุนมากเพราะมันถูกบีบให้ราคามันสูงขึ้นไป เกมเนี้ยมันเป็นเกมที่คนที่เปิดกล้าเปิด short อ่ะมันได้เปรียบเพราะมันได้ของที่ต้นทุนที่ดีมากๆในทุกๆขา ทั้งขา short SET fifty ขา short เดลต้า ถ้าเช้าวันนี้ด้วยปัจจัยทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เป็นผมผมก็ถล่มขายเดลต้าทิ้ง แล้วก็ขายเดลต้าปุ๊บเดลต้าถูกคำนวณใน SET fifty ด้วยโอ้โห อิ่มมากวันนี้ บอกได้เลยว่าคนที่ short มาวันนี้ผมว่าอิ่มถ้าเกิดเขาแค่เทเดลต้าตัวเดียวเนี่ย แค่เขาปฏิบัติการเนี่ยไอ้ที่ซื้อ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 มาเมื่อวันศุกร์อ่ะแต่เขาก็เทเดลต้าทิ้งเลย เพราะว่าศุกร์กว่าซื้อมาหมดแล้วนี่วันนี้ก็เทปุ๊บคุณก็จะได้กำไรจากการที่คุณเปิด short ซีรีส์ H ไว้ในที่ที่สูงมากๆ เพราะคุณลาก SET fifty ขึ้นมาก่อนวันก่อนหน้าใช่ป่ะ วันนี้คุณจะกินเยอะมากนะครับก็ใครที่ได้ short ไว้ก็ดีใจด้วยนะฮะ น่าจะได้ตังค์ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ถ้าเดาผิดก็ขออภัยแล้วกัน นะครับ ประมาณนั้น ส่วนหุ้นมันก็คงมีความผันผวนบ้างนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสในการที่จะรอดักเก็บหุ้น เดี๋ยว จะไปขอข้อมูลนะทำข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นที่น่าจะมี earning ที่ดีนะครับเดี๋ยวขอเวลาไปนั่งทำนะครับวันนี้ยังทำไม่ทันนะครับเพราะว่ามันต้องรอ อีกเป็นอาทิตย์เลยอะนะครับกว่าบรรดา analyst ต่างๆเขาจะกลับมาจากลาพักร้อนกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมคงไปขอข้อมูลไว้นะครับประมาณนั้นนะครับแหม อ่ะนะประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับพอดีช่วงนี้มันมีเรื่องให้ผมหงุดหงิดพอสมควรนะครับอ่าผมเอารูปนี้ไม่ดูแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีมาตั้งนานแล้วนะ นะครับ แต่ไม่รู้จะหารูปที่จะสื่อความคิดตัวเองยังไงนะครับ คือช่วงนี้เราจะได้เห็นข่าวใช่ไหมครับเรื่องของ เอ่อเมคอ่าเมคว่า มีคนถูกหวยอ่านะครับอ่ามี เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอาคนธรรมดามาโพสต์หรืออะไรหลากหลายหลายอย่างนะครับ นะครับ ผมกำลังจะบอกเราบอกว่าตอนนี้ ผมมองว่า ถ้าจะบอกว่าอนาคตเศรษฐกิจไทยมันมีอะไรที่ผมเป็นห่วงนะผมกำลังรู้สึกว่า คนในประเทศ ตอนนี้ เน้นไปที่ทางด้านนี้กัน นะครับ เน้นไปที่การรวยเร็ววิธีการที่เราจะรวยเร็วได้อะมีอยู่แค่วิธีเดียวครับบอกได้เลยว่าการที่คุณจะได้เห็นคนคนหนึ่งพลิกชีวิตอายุยังน้อยเนี่ยนะครับ แล้วเป็นส่วนใหญ่ที่เราได้เห็นนะที่มันรวยๆกันขึ้นมา พูดง่ายๆก็คือเขาเลือกเส้นทางในการทำธุรกิจนะครับหรือไม่เรียกว่าธุรกิจก็ได้อะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับในการที่จะระดมเงินจากทุกๆคนเนี่ยมาเข้าตัวเองเนี่ยภายในระยะเวลาอันสั้น นะครับ ผมกำลังจะสื่ออะไร ผมกำลังจะบอกว่า นะครับ หลักในการซื้อขายของเนี่ยก็คือ ผู้บริโภคเนี่ยก็คือยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อให้ได้รับสินค้าและก็บริการที่ตัวเองรู้สึกว่าพึงพอใจ ถูกป่ะ ได้รับสินค้าและก็บริการที่รู้สึกว่าพึงพอใจ คุ้มค่ากับราคาที่จ่าย ผู้ผลิตเองนะครับหรือผู้ให้บริการเองก็คือได้ขายของนะครับได้ขายของนะครับได้ให้บริการในราคาที่สูงกว่าต้นทุนที่ตัวเองผลิตหรือต้นทุนที่ตัวเองให้บริการ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เลยจะเป็นวินวิน ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ